มาพูดถึงเรื่องของสกู๊ปของเราดีกว่าพัด
อืม ใช่ครับวันนี้เนี่ยก็จะอยู่กับเรื่องราวของคุณปอทฤษฎีอีกหนึ่งสกู๊ปนะครับเราจะพาย้อนกลับไปดูนะครับว่าอาการคุณปอเนี่ยแต่ละวันที่ผ่านมาหลายวันที่ผ่านมา
อือหือ
มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับแล้วก็มีใครที่เดินทางเข้ามาเยี่ยมกันบ้างครับ
ค่ะ
สวดมนต์ภาวนาภาวนาครับ
<laughs> อย่าว่าคนแก่โบราณนั่นนะฮะทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเนี่ยก็จุดธูปขอให้คุณปอหายไวๆ
น้องเป็นเด็กน่ารักอยากจะให้หายพี่ก็มั่นใจอยู่นะว่าเขาต้องต้องดีขึ้นทุกวันทุกวัน
เสียงภาวนานะครับของแฟนคลับปอทฤษฎีดังกึกก้องออกมานะครับจากใจตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานับตั้งแต่ทุกคนได้ยินข่าวร้ายพระเอกหนุ่มป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกอาการโคม่า ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ห้า แล้วที่ True Inside ไม่คลาดสายตาจากห้อง ซี ซี ยู ชั้น เก้า โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับที่พระเอกดังยังคงนอนบนเตียงเพื่อพักรักษาตัวครับ
ย้อนไปวันอังคารที่ สิบ พฤศจิกายน เวลา สิบหกนาฬิกาโดยประมาณ อันวิทยาและบรรดาคนบันเทิงเริ่มโพสต์ขอความช่วยเหลือบริจาคเลือดให้กับปอ นั่นก็คือจุดเริ่มต้น นาทีชีวิตขีดเป็นขีดตายพระเอกหนุ่มวัย สามสิบเจ็ด ที่เกิดอาการเกล็ดเลือดต่ำและไตวายเฉียบพลัน ซึ่งทีมข่าว True Inside เป็นหนึ่งในสื่อมวลชนที่จัดเวรตามติดอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ
ช่วงเวลาบีบคั้นหัวใจนะครับทางครอบครัวแฟนคลับรวมถึงสื่อนะครับเกิดขึ้นในค่ำวันอังคารส่งต่อนะครับถึงเช้าวันพุธตั้งแต่เวลาสองทุ่มนะครับที่คนไข้เกิดสภาวะหัวใจหยุดเต้นจนแพทย์ต้องเร่งปั๊มหัวใจครับ โลกโซเชียลก็ทวีความรุนแรงขึ้นนะครับแฟนคลับแชร์บน Facebook Twitter เนี่ยก็ถูกอัพอย่างต่อเนื่องและข้อความสะเทือนใจนะครับถูกรายงานตอนประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาว่าพระเอกคนดังกำลังจะจากเราไปครับ สุดท้ายแล้วข่าวร้ายก็กลายเป็นแค่ข่าวลือครับเมื่อทีมแพทย์นะครับแล้วก็เพื่อนนะครับแสดง ช่วยการยืนยันนะครับว่าพระเอกของเรายังไม่เสียชีวิตแต่ว่าด้วยอาการวิกฤตนะครับอาการที่ไม่สู้ดีนักช่วงรอยต่อกลางดึกจึงเริ่มมีสื่อมวลชนมาเกาะติดนาทีชีวิตพระเอกหนุ่มคนนี้ครับจนกระทั่งเข้าสู่เช้าวันพุธ True Inside เป็นสื่อเดียวนะครับที่ปักหลักรอเพื่อข้ามผ่านคืนที่น่ากลัวที่สุดกับคุณปอทฤษฎีครับ
และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน
เก้าโมงเช้าวันพุธคณะแพทย์เจ็ดคนระดมทีมรายงานอาการพระเอกหนุ่มครั้งแรกและกำลังใจสูงสุดที่ครอบครัวสหวงษ์ได้รับคือดอกไม้ประทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศและพลังใจอีกมากมายจากทั้งผู้ใหญ่เพื่อนนักแสดงร่วมค่ายต่างสังกัดที่อยากให้ปอกลับมา
ด้วยตัวเอง
ไม่ต้องห่วงครับคนอย่างพี่ปอกลับมาแน่นอนแข็งแรงเหมือนเดิมเร็วๆนี้
ก็รอเนาะทุกคนรออยู่อะค่ะรอให้เขาตื่นขึ้นมาเป็นเหมือนเดิม
คือขนาดนี้แล้วเนี่ย ต้องหายเลยถ้าไม่หาย ต้องมีโกรธกันน่ะ
ทุกคนรักปอนะครับเพราะว่าปอเนี่ยน่ารักครับทฤษฎีนะครับสหวงษ์นะครับเป็นคนง่ายๆสนุกสนานทำงานเพื่อสังคมสนใจชีวิตพอเพียงและเขาเนี่ยก็มีฉายาในกองนะครับว่าพี่ปีเพื่อนซีนะครับก็มักจะเรียกว่าไอ้ปอไอ้ทิศนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นฉายาที่แฟนคลับตั้งให้คือปังคุงครับและเขาก็ยังเป็นผู้ชายที่หลับได้ทุกที่ทุกเวลาคุณปอเนี่ยก็รักสัตว์นะครับอาบน้ำสุนัขคือกิจกรรมยามว่างและคุณปอก็มักจะชอบไปหาป้านิดาแห่งบ้านสงเคราะห์สัตว์อยู่เป็นประจำครับ
เขาช่วยเหลือที่บ้านแสงตะวันมาตลอดเวลาขาดเหลืออะไรคุณปอก็จะเป็นคนที่ช่วยพาป้าไปออกรายการทูไนท์โชว์ตอนป้าถูกไล่ที่ก็ได้เงินจากที่ออกรายการทูไนท์โชว์ไปซื้อที่ที่นครปฐม
ความประทับใจกับพี่ปอนี่มีทุกวันขี้แกล้งแล้วเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นเห็นอกเห็นใจคนอื่นแล้วก็ยังพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่ได้นึกว่าตัวเองต้องเป็นพระเอก
เป็นดาราตัวอย่างที่ไม่มีข่าวเช้าทำงานเพื่อสังคมจริงๆเสียสละนี่คือสิ่งที่เราหายากจากจากจากดาราในยุคปัจจุบัน
แถลงการจากแพทย์คือความคืบหน้าที่ทุกคนเฝ้าติดตามทุกเช้าและเย็น แต่ที่ผ่านมามีเพียงแถลงการฉบับที่สี่ในเย็นวันพฤหัสบดีที่บรรทัดสุดท้ายไม่มีคำว่าวิกฤตทำให้วันนั้นเราเริ่มได้เห็นรอยยิ้มของครอบครัวโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่ยังรอว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับลูกชาย
พยายามทำใจตัวเองบอกว่าเขาต้องหายมันก็จะเกิดปาฏิหาริย์
เราตื่นขึ้นมาทุกวันเราก็มีความหวัง นะฮะแม้ความหวังนั้นมันจะน้อย หรือเป็นศูนย์ เราก็หวังครับ
แม้ว่าปาฏิหาริย์นะครับจะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับแต่มันก็เป็นความหวังเล็กๆที่เราเชื่อและศรัทธาว่าจะมีส่วนทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเหมือนที่คนบันเทิงหลายคนพ้นช่วงนาทีชีวิตเฉียดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ครับและถ้าเกิดปาฏิหาริย์มีจริงวันนี้ทุกคนก็คงอยากจะขอให้ปาฏิหาริย์อีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นให้กับคุณปอทฤษฎีนะครับฟื้นแล้วกลับมาเป็นผู้ชายที่น่ารักของทุกคนเช่นเดิมครับ
ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะ มาถึงครึ่งหนึ่งของฉันที่มันขาดหายไป ใครที่รักกันจริงคนนั้น คนที่เคยฝันเขาจะมาอยู่ข้างกัน จริงๆ
ขอให้ปาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆนะคะ ขอร่วมส่งกำลังใจเต็มที่
อืม เมื่อกี้ยิ่งเห็นรูป
เนาะ
พ่อกับลูก
อืม
แล้วก็แคปชั่นที่ลูกส่งให้คุณพ่อ
อืม เนาะ
นะ
อ่ะ เดี๋ยวกลับมานะคะกับ Inside Asia ในช่วงหน้าค่ะ